สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100% มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็มีกิจกรรมมาเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อให้เราได้เล่นกิจกรรมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยเรื่องในการเพิ่มเลเวลฮีโร่นะครับ แล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะ รวมถึงการรับเพชรอัญมณีฟรีนะครับผม นี่เลยอย่างกิจกรรมแรกนะครับ บุกทะลวงนะครับ อันนี้ก็เหมือนแบบเราคุ้มกันนะครับ เพื่อที่ไปส่งถึงจุดหมายนะครับ ก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้นะ มันก็มีอันดับด้วยนะครับ ต่อไปกิจกรรมการแข่งขันเส้นทางมังกรนะครับ อันนี้ก็คือเล่นให้ถึงด่าน 55 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้ทุกคนหรือเปล่านะครับ ก็จะได้เพชร 2,000 นะครับ ตั๋วเร่งความเร็วนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กองทหารสำรองเลเวล 3 นะครับ 3 ชิ้นนะครับ ก็ตก 15,000 นะ 15,000 ทหารนะ แล้วก็หีบทรัพยากรนะครับ 50 กล่องนะ กิจกรรมที่ 3 ครับ วิจัยและพัฒนานะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราวิจัยแต้มครบกำหนดนะครับ ก็คือเราวิจัยเท่าไหร่ครับ แต้มก็จะอยู่ตรงนี้นะ สมมติวิจัยไป100,000ก็จะได้ครบหมดเลยนะครับ กิจกรรมต่อไปครับ วิกฤตของเอเลนานะครับ อันนี้คือจำเป็นมากนะ แนะนำอย่าเพิ่งใช้ CP กับหุ่นกระบอกนะครับ ให้เราใช้ CP กับ Dark Ring จนกว่าจะหมดระยะเวลากิจกรรมนะครับ อันนี้จะคุ้มกว่านะ ถ้าเราไปใช้กับหุ่นกระบอก เราก็จะเสีย 150 นะครับ ผมคิดว่ามันเปลืองมากนะ ให้ใช้ CP กับ Dark Ring ไปก่อนนะครับ พอหลังหมดกิจกรรมเราค่อยมาใช้กับหุ่นกระบอกนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนในกิลด์หลายคนนะที่ใช้หุ่นกระบอกเหมือนกัน แล้วก็ส่งทหารของเราไปต่อสู้ด้วยได้นะครับ แล้วเราก็ได้สมุดอัพฮีโร่นะครับ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เลเวลฮีโร่เราขึ้นไวมากๆนะครับ การตอบรับการเรียกขานนะครับ กิจกรรมนี้ก็เพิ่มจำนวนสมาชิกในกิลด์นะครับ ให้ครบตามกำหนดแล้วก็จะได้ของรางวัลนะครับ อันนี้ก็นักล่าเบฮีมอสนะครับผมก็คือฆ่าหมีนะครับ ตัวแรกนะเลเวล 1 นะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปฆ่าแล้วเราก็จะได้ของรางวัลเพชร 300 นะครับ แล้วก็ที่ย้ายเมืองนะครับ แล้วก็ทรัพยากรนะ การฟื้นฟูครั้งใหญ่อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่หลังจากที่รีเซิร์ฟนะครับ ก็จะมีมาให้เรานะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็หลักๆก็จะมีประมาณ 6-7 กิจกรรมนี้นะครับ ก็ทำให้หมดนะครับ อันไหนที่มันทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ แต่แนะนำว่าให้ทำให้หมดนะครับผม ตอนนี้เลเวลฮีโร่ผมก็ 20 หลายตัวละ เริ่มดีขึ้นแล้วครับตอนนี้นะ ในการที่เราตี Dark Ring นะครับ พรุ่งนี้ Dark Ring ปลดล็อกเลเวล 14 อ่ะ อีก 11 ชั่วโมงนะครับ ก็จะปลดล็อกนะ EXP ในการที่เราล่าโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำกิจกรรมบอกกิจกรรมเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้อัปเดตแค่นี้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาเก็บเวลต่อ <laughs> โอเค ไปแล้วครับ